สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุวิทย์หานเมธีคุณา ตอนนี้อายุ 84 แล้ว อาชีพวิศวกร และก็วิทยากรที่ปรึกษา ที่มาที่นี่เพราะลูกสาวเป็นคนที่มีความต้องการที่จะให้พ่อแม่ดูแลสุขภาพ โดยเฉพาะการรักษาเบาหวาน ลูกสาวเขาคัดเลือกให้มาที่นี่ ได้ความตระหนักรู้ว่าร่างกายของคนเรานี่เป็นส่วนที่สำคัญและ ไม่มีใครดูแลตัวเราดีกว่าตัวเรา และที่เรียนรู้ก็คือเรื่องอาหารเป็นเรื่องสำคัญและก็การออกกำลังกาย บรรยากาศดีมากก็อยากแนะนำให้พวกเราที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพก็ให้แวะมาเข้าค่ายที่นี่ ตลอด 4 วันที่เข้าค่ายนี้จะมีอาหารที่ตระเตรียมพิเศษจากอาหารพืชส่วนใหญ่ พวกเนื้อสัตว์จะไม่มีเลย ก็ กินแล้วก็มีพลัง เหมือนเดิม และคิดว่าถ้า การควบคุมอาหารให้ดีก็จะช่วยเรื่องลดเบาหวานได้ ดูแลเรื่องอาหารกับการออกกำลังกายเป็นเรื่องใหญ่